แนวข้อสอบ เตรียมสอบข้าราชการท้องถิ่น ชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 ให้ไว้ณวันที่เท่าใด ตอบนะครับ ให้ไว้ณวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2534 ข้อ 2 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันใด ตอบนะครับ วันที่ 4 กันยายน พศ 2534 ข้อ 3 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 บังคับใช้เมื่อใด ตอบนะครับ บังคับใช้วันที่ 5 กันยายน พศ 2534 ข้อ 4 การบรรจุและแต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่ง หรือปฏิบัติหน้าที่ต้องคำนึงถึงหลักการใด ตอบนะครับ ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงาน การมีส่วนร่วมของประชาชน การเปิดเผยข้อมูล การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้อ 5 การบริหารราชการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 ต้องเป็นไปเพื่อสิ่งใด ตอบนะครับ ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ความมีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ การลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน การลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยที่ไม่จำเป็น การกระจายภารกิจและทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่น การกระจายอำนาจตัดสินใจ การอำนวยความสะดวก และการตอบสนองความต้องการของประชาชน ข้อ 6 การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทย แบ่งได้อย่างไร ตอบนะครับ 1. ระเบียบบริหารราชการส่วนกลางเป็นการรวมอำนาจ 2. ระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเป็นการแบ่งอำนาจ 3. ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเป็นการกระจายอำนาจ ข้อ 7 ในการแบ่งราชการออกเป็นส่วนต่างๆ ให้กำหนดตำแหน่ง และอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึงสิ่งใด ตอบนะครับ คุณภาพและปริมาณงาน ข้อ 8 บุคคลใดมีอำนาจรักษาการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ตอบนะครับ นายกรัฐมนตรี ข้อ 9 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 8 บังคับใช้เมื่อใด ตอบนะครับ วันที่ 7 ธันวาคม พศ 2553 ข้อ 10 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 8 แก้ไขเรื่องใด ตอบนะครับ การจัดส่วนราชการภายในสำนักงานอัยการสูงสุด ข้อ 11 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 7 แก้ไขเรื่องใด ตอบนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิทำงานเต็มเวลา ในคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือว่ากพร ข้อ 12 พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 5 แก้ไขเรื่องใด ตอบนะครับ การจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือว่ากพร ข้อ 13 ข้อใดเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ตอบนะครับสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีฐานะเป็นกระทรวง กระทรวงทบวงกรม ข้อ 14 การตั้ง การรวม หรือการโอนส่วนราชการตามมาตรา 7 การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ให้ตราเป็นกฎหมายใด ตอบนะครับ ให้ตราเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติ ข้อ 15 การรวมหรือการโอนส่วนราชการไม่ว่าจะมีผลเป็นการจัดตั้งส่วนราชการขึ้นใหม่หรือไม่ ถ้าไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้น ให้ตราเป็นกฎหมายใด ตอบนะครับ ให้ตราเป็นกฎหมายพระราชกฤษฎีกา ข้อ 16 ให้หน่วยงานใดตรวจสอบดูแลมิให้มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ หรือที่ถูกรวมหรือโอนไป ตอบนะครับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และสำนักงบประมาณ ข้อ 17 ให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และสำนักงบประมาณ ตรวจสอบดูแลมิให้มีการกำหนดตำแหน่ง หรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการ ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ หรือที่ถูกรวมหรือโอนไป เพิ่มขึ้นจนกว่าจะครบกำหนดกี่ปี ตอบนะครับ 3 ปี ข้อ 18 การเปลี่ยนชื่อส่วนราชการตามมาตรา 7 ให้ตราเป็นกฎหมายใด ตอบนะครับ ให้ตราเป็นกฎหมายพระราชกฤษฎีกา ข้อ 19 การยุบส่วนราชการตามมาตรา 7 สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงทบวงกรม ให้ตราเป็นกฎหมายใด ตอบนะครับ ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ข้อ 20 หากมีการยุบส่วนราชการ ให้งบประมาณรายจ่ายที่เหลืออยู่ของส่วนราชการนั้น เป็นอันถูกระงับไป ทรัพย์สินอื่นของส่วนราชการนั้น ให้โอนให้แก่ส่วนราชการอื่น หรือหน่วยงานอื่นของรัฐตามที่ใครกำหนด ตอบนะครับ ตามที่รัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกากำหนด